สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาตามหวยลาวเซียนใบ้แต่ว่าเซียนใบ้เพิ่นไปสีเขานะคะท่านผู้ชมเพิ่นให้แต่แนวทางแอดมินไว้เนาะเขาก็มาเขียนเอา อ่าเซียนเพิ่นบ่สะดวกนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าเซียนให้แนวทางตัวใดนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็จะมาเขียนเอาเด้อนะคะเพราะว่าเซียนมันถิ่มแนวทางไว้ให้นะคะ ค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะเราก็มาตามต่องวดนะคะเวลาของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมอ่าเพิ่นให้แต่แนวทางเฮาไว้นะคะเพิ่นบ่ซอยสะดวกเฮากะ อ่าแอดมินก็ไปคัดลอกนำเพิ่นมานะคะนี่นะคะท่านผู้ชมค่อย แอดมินค่อยจะมาลอกลงนะคะเพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่งมานะคะ เด่นหกนะคะ รองหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทาง ของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะเขาจะมาเขียน อ่า ว่าแต่เพิ่นให้แนวทางเนาะนะคะท่านผู้ชมเขาเขียนเอาก็ได้นะคะ บอกไม่เป็นไรนะคะ เราก็นะคะท่านผู้ชม ก็มีเขามีรุดงวดที่ผ่านมาของเซียนใบกับบ่เขานะคะท่านผู้ชมเพิ่นเขาตะเลขอ่าเพิ่นเพิ่นเขาเลขตัวหน้าไหมนะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์หนึ่งเขาตัวศูนย์หนึ่งเนาะ ไปเข้าข้างหน้านะคะอยู่ไสเนาะอันเก่าเพิ่นนะคะ แต่ว่าหวยรัฐบาลเพิ่นบัดเขาเด้ท่านผู้ชมให้เด่น ให้ให้สี่หก นะคะ จะไปตามเมืองฝากช่องเอื้อยเขียวชาแนลนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่าถ้าเกิดเบิ่งหวยรัฐบาลไทยของเซียนใบ้เนาะนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็มาดูตามต่องวดนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ แต่ว่าเฮาก็มั่นใจในตัวของเซียนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้เลขเข้าดีนะคะท่านผู้ชมสามตัวก็เข้าบ่อยนะคะ เพิ่นให้เด่นหกนะคะ เด่นหก นะคะ เอาในตารางก่อนเนาะนะคะ มีหกนะคะ ให้มีหลอกหลอกตามที่ไปเขียนมาเลยเด้อแต่ว่าแต่ว่าสิเอาให้เบิ่งสิมันบัดบ่ค่อยชัดเนาะนะคะ เด่นหกนะคะ มีหก มีเก้านะคะ มีสี่แล้วก็มีหนึ่ง แล้วก็มีแปดนะคะ นี่เนาะ อันนี้เป็นเลขในตารางนะคะท่านผู้ชมเนาะ เด่นหกนะคะรองหนึ่ง นี่เด่นหกรองหนึ่ง หกเพิ่นให้มาแบบนี้ก็เอาตามเพิ่นเลยเนาะหกหกสี่นะคะ หกสี่ หนึ่งนะคะหนึ่งก็มีหนึ่ง หนึ่งสี่นะคะกับหนึ่งแปด นี่นะคะทั้งหมดนะคะก็จะเป็นตัวเลขในตารางนะคะก็จะเป็นเด่นหก เด่นหกนะคะรองหนึ่งเนาะ ส่วนเลขในตารางนะคะก็จะมีหก มีสี่นะคะมีแปดมีเก้ามีหนึ่งนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัว แปดหกหนึ่งนะคะ โอ้ยเขียนบ่ค่อยงามคือชัดคือเพิ่นก็เอาหลุดเนาะ แปดหกสี่นะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าแปด นี่นะคะ หนึ่งเก้าแปด ยันบ่ชัดเนาะนะคะท่านผู้ชม ชุดสองตัวนะคะก็จะมีอยู่ที่ แปดเก้า แปดเก้า สี่เก้านะคะหกหนึ่งนะคะ หกหนึ่งนะคะ เอ่อเลขเบิ้ลเพิ่นให้มาหนึ่งหนึ่งเนาะเอาเอาชุดนี้ก่อนแปดเก้าหนึ่งเก้า ชุดสี่ตัวนะคะ โอ้ยมาเขียนไกลกันแถแปดเก้า หนึ่งเก้านะคะ อันนี้เป็นชุดสี่ตัว โอ้ย แปดเก้าหนึ่งเก้าเด้อนะคะแปดเก้าหนึ่งเก้า ชุดสี่ตัวนะคะ อันนี้แอดมินมาเฮ็ดติดกันโพดเนี่ยนะคะ อ่ะชัดอยู่หรอกเนาะนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะแปดเก้าสี่เก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเก้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่ง นี่นะคะ ก็พิจารณาเบิ่งซอยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะว่า แนวทางของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้เด่นหกรองหนึ่งนะคะ ส่วนเลขในตารางก็มี หกสี่แปด สี่เก้าหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวล่างนะคะมีเก้าหกแปดหกนะคะ มีเก้าหกนะคะแล้วก็แปดหก นี่นะคะ บางครั้งนะคะ ว่าเลขเซียนเพิ่นหลายตัวเนาะนะคะผู้ชมเฮากลับมาจับเอาเป็นเลขในตารางของเพิ่นก็ได้เนาะเลขเด่นเพิ่น เด่นหก เด่นหกรองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพวกข้าก็จะ ให้เบิ่งชัดๆก่อนนะคะตีตารางตามตามเซียนเพิ่นก่อนเนาะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ อันนี้เป็นอันนี้แปดเก้านะคะแปดเก้าอันนี้เป็นตัวเด่น อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหกหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าแปด ก็เอากากบาทตามเซียนเพิ่นเฮ็ดมาให้เลยเนาะนะคะอันนี้เป็นเลขเด่นนะคะที่ตีตารางไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหกสี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสี่ นี่เนาะค่ะ เด่นหก กับหนึ่ง อ่ะนะคะผู้ชมจะแคปหน้าจอได้เนาะ นี่นะคะ ตั้งตรงๆก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะทั้งหมดทั้งปวงเนาะนะคะก็จะได้เด่นหกที่รองหนึ่งนะคะ หกเจ็ดนะคะหกสี่ หนึ่งนะคะจะมีหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะคะ อ่าส่วนตัวเด่นนะคะก็จะเป็นหนึ่งสี่หกส่วนตัวเด่นก็จะเป็นหกสี่นะคะโอ้ยแอดมินบ่ได้เขียนวงกลุ่มให้นะคะผู้ชมเพิ่นให้วงกลุ่มแบบนี้เนาะนี่นะคะ หกกับหนึ่งนะคะ ชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวบนนะคะก็จะมีแปดหกหนึ่ง แปดหกสี่นะคะหนึ่งเก้าแปด สองตัวบนนะคะมีแปดเก้าสี่เก้าหกหนึ่ง อ่าแต่ว่าตัวเน้นเน้นเด่นเด่นก็จะมีแปดเก้าและหกหนึ่งนะคะ อ่าชุดอ่าเลขเบิ้ลนะคะจะเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะชุดสี่ตัวนะคะแปดเก้า หนึ่งเก้านะคะแปดเก้าหนึ่งเก้านะคะ ก็จะเด่นอยู่ที่หนึ่งเก้า ชุดสองตัวล่างนะคะเก้าหกแปดหกนะคะ อ่าเด่นสุดๆก็จะเป็นแปดหกนะคะ อันนี้แปดหกนะคะอันนี้เก้าหกอันนี้เป็นล่างนะคะ เนาะนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะก็พิจารณานะคะ ว่าเลขเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะ เซียนใบ้นะคะ อันนี้เซียนให้แนวทางมานะคะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเข้ามารับชมนะคะ ช่องของเอื้อยเขียวพารวยนะคะ แล้วก็ฝากช่องของเอื้อยเขียว Channel นะคะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมเนาะทั้งสองช่องนะคะ อ่ะนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมเนาะเอ็นมินก็จะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ อ่าว่าเลขของเซียน เซียนแต่ละเซียนนะท่านผู้ชมมากคือบ่คือกัน ถ้าเกิดมาไม่เหมือนกันเราก็ชอบเซียนไหนมั่นใจเราก็เอาเซียนนั้นนะคะท่านผู้ชม แต่ส่วนมากก็จะเป็นของเซียนใบและก็ของพ่อเฮงแล้วก็ของแอดมินนะคะท่านผู้ชม อ่ะจะไปสรุปอีกที่หนึ่งนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ